สวัสดีครับ เรามาพบกับผม B13 เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะไปเล่นบอล2ดาว น่าจะเหมือนดาวแรกๆนั่นแหละ ก็รีบรีบเล่นเลยดีกว่า พอเล่นไปก็ จะได้แบบ ดาวสูงๆหน่อยให้มันแบบ แต่ว่าฮีโร่ผมก็มีไม่เยอะเนาะ ก็น่าจะเป็นแวนเหมือนปกติไปก่อน แต่ค้นหาเร็วมาก ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นบอทนะ เพราะว่าแรงค์นี้นะ พอเวลาแบบเริ่มเกมมาเน้นบวกอย่างเดียวอะ ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละ มันไม่เหมือนกับแรงค์สูงๆแรงค์สูงๆโอ้ย ลีลาลีลากันกว่าจะบวก อันนี้ปุ๊บใส่กัน นัวเนียเลย เลือกตัวกันแป๊บเดียวเองเนาะ ฮีโร่เรามีแค่นี้ก็ใช้แวนไปก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวรอค่อยซื้อตัวใหม่ เล่นๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีเงินซื้อตัวละคร โอ้ป้าฝั่งนู้น น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ดูซิว่าจะเป็นยังไง พอดีก็ เพิ่งกลับมาเล่นด้วยล่ะครับ เพราะว่าเห็นเขามีแข่งกันเนาะ เดี๋ยวนี้เกม ROV เป็น e-sport เนาะ ไปแข่งแบบ ลงซีเกมอะไรแบบนี้แล้ว ก็เลยเราก็เข้ามา เพื่อนชวนเพื่อนๆทุกคนมาเล่น กันดูเนาะว่าเป็นยังไง เป็นเกมแบบ ได้รับความนิยมไปแล้วครับตอนนี้ ทีมไทยเราก็เก่งเนาะแต่อย่างน้อยประเทศไทยเราก็แบบมีน้องๆเก่งๆหลายคนเลย ของเราก็นี่แหละเล่นตามยถากรรมเลยเนี่ยแหละ เล่นตามมีตามเกิดเนี่ยแหละ <laughs> เนี่ยเห็นไหมแรงเนี้ยดูดิ เขาวิ่งใส่กัน ตั้งแต่รอบแรกเลยเนาะ แล้วก็อีกอย่างนะ คือเขาจะไม่ค่อย เปลี่ยนเลนกันด้วยนะ ใครอยู่เลนไหนก็อยู่เลนนั้น เอาอะไรเนี่ยแหลกอะไรอีกแล้วเนี่ย เน็ต เนี่ยอยู่ดู เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวคู่ช้างกับไวโอเขาก็จะวิ่งมาอยู่นั่นแหละ แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่บอทนะ น่าจะเป็นคนเล่นเนี่ยแหละครับ ค้างอีกแล้ว นี่แหละ หงุดหงิด มันจะหงุดหงิดตรงนี้แหละ เนี่ย ดูช้างกับไวโอดูสิ เขาแบบเลนของเขาอะเขาบวก นี่เพิ่งกี่นาทีเองเพิ่ง1 นาทีเอง ตายกันคนละ2ตัวแล้วของช้าง มาเอาบัฟฟ้าก่อน จะได้ไม่ต้องกลับบ้าน นั่นพี่ช้างเอาอีกแล้วเนี่ยพี่ช้างบวกอยู่ข้างล่างอยู่แล้วเห็นไหม นะมงเมด ป่าอะไรทีมนู้นไม่มีมาช่วยไม่มีอะไรเลยเนาะ เอา ก็เขามาให้ฆ่าเราก็ฆ่าเขาอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยแล้วไม่ยอมกลับบ้านด้วยนะดู คือวาร์ปกลับมันช้ามันต้องตายกลับ เอามังกรก่อน ของเรามีป่าเปล่าเนี่ยโอ้ยมีนั่นไง ป่าเรายังฟาร์มอยู่ มาอีกแล้วคู่นี้เขามาบวกกันอีกแล้ว ดี พี่ช้างพี่ช้าง ไม่นะพี่ช้าง กลับบ้านก่อนดีกว่า ดูแต่ละตัวแล้วเนาะ คือดูทีมนู้นนะเขาแบบอ๋อนั่นไงป่าฝั่งนู้นเขาขึ้นไปช่วยโอกาลีขึ้นไปช่วยฝั่งข้างบน ฝั่งข้างล่างไม่มีใครมาช่วยเลยเนาะทีมนี้ น่าจะโดนคนละ3ตัวแล้วมั้งพี่ช้างกับไวโอเนี่ยนี่ดูไวโอเอาอีกแล้ว ช้างพี่ช้างรอดไหม ไม่มีใครลงมาช่วยจริงๆนะ ข้างล่างเนี่ยทีมนู้นน่ะ อุ้ยเจอป่า อ๋อแต่ป่าเขาไม่มีมานาพอดี รอดไปเนาะ อุ้ยอุ้ยกาลีลงมาแล้วนั่น เอาพี่ไวโอก่อนเอาต้อนรับกาลีหน่อยสิ ยืนยิงเลย พี่ช้าง พี่ช้าง ไม่รู้ว่าทำอะไรต่อเลย นี่ก็ตีป้อมแล้วกัน ไข่ป้อมไบโอมาอีกแล้ว เขากิ้งผิดหรือเปล่าเนี่ย เขากิ้งต้องกิ้งหนีไหมอ้าวกาลี พี่ช้างมาอีก คือเมื่อกี้ไบโอเขาต้องกิ้งหนีใช่ไหมหรือว่าเขาจงใจกิ้งบวก ยิงป้อมยิงป้อม เดี๋ยวเอาป้อมนี้แล้วลองไปเลนอื่นบ้างดีกว่า ไบโอก็เนาะ สายบวกจริงๆพี่ช้างมาอีก ไปเอากาลีตรงกลางดีกว่าเดี๋ยวเอาบูก่อน นี่ไง เอาเขาอยู่กับป่าแล้วนี่เอามีป่ามาอีก ป่า ไปดูมอลอกข้างบนเอาให้หมด นี่ นี่แน่ บัฟแดงก่อน นี่ โอ้โห ยิงป้อมยิงป้อม เอาค้างอีก ตายเพราะป้อมนี่แหละค้างตรงนี้แหละ โอ้โห นัวกันมันมากนี่อันนี้ ตายไปเร็วไปช่วยเพื่อนลากมา ลากมาเยอะๆตามไหมเอาตามวิ่งตามกันมาอยู่ เร็วป่าลากมา มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วป่า ไวโอ โอ้โห มาหลอก แหวะก่อน เอาบัฟ พาไอตีป้อมดีกว่า กาลี ปลามาแล้วปลากระโดดเข้ามาบวกแล้ว จบเกมดีกว่าจะได้เริ่มดาวใหม่ โอเค โอเคครับ อันนี้ก็จบเกมแล้วเนาะ ฝากติดตามด้วยละกันครับ แล้วอยากดูว่าจะได้ไปถึงแรงค์เท่าไหร่ ดูซิรูนเนี่ย ตามมีตามเกิดไปเนี่ย จะไปดูดีว่าแรงค์จะได้สูงแค่ไหน เพราะว่าเดี๋ยวพอหลังๆเราแรงค์สูงๆเราก็มีคนเก่งๆเยอะ ก็มีคนช่วยแบกเยอะ แต่ดูไปเล่นคนเดียวอ่ะ ขอให้ดวงดีๆหน่อย ให้เจอคนแบบ เก่งๆหน่อยเนาะ ไม่ใช่แบบเอาแบบ คือไม่ต้องเก่งมากอะครับ เอาแค่ไม่มีการน้อยใจกัน ไม่ทะเลาะกันแค่นั้นพอละ เห็นทุกที่ส่วนใหญ่เปิดเกมมาก็ทะเลาะกันและแย่งตัวละครกัน โอเคครับ งั้นก็คลิปนี้แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ